สวัสดีครับ มาตามสูตร สูตรมาครบสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้ มาดูงวดที่ผ่านมา สูตรมาครบสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่าง เลขเด่นให้ไว้ที่ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า บน บนมาเจ็ดตัวเดียว ล่างมาแปดตัวเดียว ผลที่ออก เจ็ด ห้า เจ็ด ล่างแปด ห้า ล่างแปด ห้า จะแม่นใน สังเกตดูจะแม่นใน หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนี้จะมาตลอดมาต่อเนื่อง ถ้าอย่างน้อยๆก็มาหลักหน่วย บนนะครับ สังเกตดูดีนะครับ ถ้าถ้ามาไม่ครบก็จะมาหลักหน่วย ถ้ามาไม่ครบสามตัวบนก็จะมาหลักหน่วย เท่าที่สังเกตดู มาดูแม่สูตรครับวิธีทำ วิธีทำนำ นำนำสองตัวบน สองตัวบน ห้า เจ็ด มาตั้งสูตรนี้จะใช้สองสูตร สองสูตรร่วมกันห้า เจ็ดแล้วก็สองตัวล่าง แปด ห้า แล้วก็มาบวกด้วยเลขคงที่ สูตรที่หนึ่งนี้จะใช้เลขคงที่ สาม สาม สอง สอง สูตรที่สอง ห้า เจ็ด แปด ห้าอันนี้คือสองตัวบนอันนี้คือสองตัวล่าง สูตรที่สองจะใช้เลขคงที่สาม เจ็ด สอง สอง จากนั้นก็บวก ตามหลักลงมาห้าบวกสามได้แปด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ แปดบวกสองได้ศูนย์ ห้าบวกสองได้เจ็ด จากนั้นก็ร้อยมาลัยลงมา ได้แปด ได้ศูนย์ได้เจ็ด นี่ก็ได้แปดอันนี้ก็ได้เจ็ดนี่ก็ได้ ห้า ห้าก็เดินไปหก หกก็เดินไปหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดนี่บวกหกคงที่เจ็ดบวกหก ก็ได้สาม สามเดินไปหนึ่งครั้งเป็นสี่ อันนี้สูตรนี้เสร็จ ต่อมาสูตรนี้สูตรที่สอง ห้าบวกสาม ได้แปดเจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ แปดบวกสองได้ศูนย์ห้าบวกสองได้เจ็ด จากนั้นก็ร้อยมาลัย แปดบวกสี่ได้สองสี่บวกศูนย์ได้สี่ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด ได้หก ได้หนึ่ง ได้เจ็ด เจ็ดแล้วก็เดินไปแปดเก้าเก้าบวกหกคงที่ ก็ได้ห้า ห้าแล้วก็หก จากนั้นเราก็ มารวมสองสูตรนี้เข้าด้วยกัน ก็มีสามสี่ สามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า ทั้งหมดจะได้เลขเจ็ดตัว สองสูตรนี้ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า แล้วก็นำมาวาง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า สูตรเด่นบนไอ้สูตรมาครบสองตัวบนสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างได้เด่น สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เรียง เรียงไปเลยเจ็ดตัวสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ